เรามักจะเข้าใจผิดนะว่าประเทศไทยเราเหมือนว่าเรามีน้ำเหลือเฟือ แต่ภาวะโลกรวนที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนอีกต่อไปแล้วว่าเราจะมีน้ำใช้อยู่ตลอดเวลา เราอยู่ไม่ได้ถ้าเราไม่มีน้ำและเป็นหน้าที่ของเราที่จะทำให้มั่นใจว่าน้ำเนี่ยมันจะคงอยู่ตลอดไปเพื่อเราเพื่อลูกหลานของเรา กลุ่มธุรกิจ TCP เราเป็นองค์กรหนึ่งที่ใช้น้ำเป็นวัตถุดิบหลักในการดำเนินธุรกิจนะครับเราจึงตระหนักถึงความสำคัญของน้ำเป็นอย่างมากและเรามีการทำงานอย่างมุ่งมั่นนะครับในหลาย ๆ ด้านเพื่อสร้างความยั่งยืนด้านน้ำเราใช้ทรัพยากรน้ำอย่างคุ้มค่านะครับในทุก ๆ ขั้นตอนการผลิตเรามีการนำน้ำมาบำบัดและหมุนเวียนน้ำกลับมาใช้ใหม่อย่างรู้ค่าไม่ปล่อยน้ำเสียออกภายนอกโรงงาน สิ่งหนึ่งที่ถ้าสมัยก่อนบางบริษัทก็อาจจะใช้แล้วก็บำบัดแล้วก็ปล่อยไป แต่ในความเป็นจริงของเราคือเรานำมาบำบัดแล้วก็นำน้ำเนี้ยไปใช้ในส่วนอื่นๆในธุรกิจในโรงงานของเรา นอกจากนั้นเนี่ยในภาคสังคมเราก็มีการจับมือกับพันธมิตรและกับชุมชนด้วยมุ่งสร้างองค์ความรู้เพื่อการบริหารจัดการทั้งแหล่งน้ำบนดินและน้ำใต้ดินบรรเทาผลกระทบในช่วงน้ำท่วมน้ำแล้งผ่านโครงการ TCP โอบอุ้มลุ่มน้ำไทยพัฒนาแหล่งน้ำให้กับชุมชนได้มีน้ำใช้เพิ่มขึ้นรวมถึงคืนน้ำสู่ธรรมชาติ กระบวนการทำงานของพวกเราเนี่ยที่ผ่านมาแล้วก็สามารถสร้างผลกระทบเชิงบวกคืนน้ำสะสมกลับสู่ธรรมชาติและชุมชนได้ไม่ต่ำกว่า 15 ล้านลูกบาศก์เมตรมีผู้ได้รับผลประโยชน์กว่า 40,000 ครัวเรือนใน 3 ลุ่มน้ำลุ่มน้ำยมลุ่มน้ำบางปะกงลุ่มน้ำโขงครอบคลุม 7 จังหวัดถ้าจะคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ก็ประมาณ 75 ล้านบาท การดูแลทรัพยากรน้ำจะเป็นกุญแจที่สำคัญในกระบวนการส่งต่อโลกที่สวยงามใบนี้ให้กับคนรุ่นถัดไปและนี่คือคำตอบของกลุ่มธุรกิจ TCP นะครับว่าธุรกิจเครื่องดื่มจะช่วยสร้างโลกให้ยั่งยืนได้อย่างไร